อ่ะสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมาพับกระดาษกันนะครับ เป็นปากเป็ดเนาะ มี pattern ใหม่ออกมาแล้วนะครับ น้องๆทายกันซิว่าเป็นอะไรเอ่ย มาจากโปเกมอนเหมือนเดิมนะครับ ที่เราเคยทำแต่ว่าตัวนี้คือ ลูคาริโอ้นะครับ มีน้องคนหนึ่งขอมา เราก็เลยไปลองทำ pattern มาดูนะครับ แต่ยังไม่เคยพับเลย ลองพับกันดูนะครับ ว่าจะเป็นลูคาริโอ้ ออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับก็พับไปนะครับ พับครึ่ง พับครึ่งไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะมี pattern ให้โหลดนะครับ ปึ๊บ นี้ก็พับไป มีน้อง คนหนึ่งนะครับ ขอมาบอกว่าอยากได้แบบนี้เป็นลูคาริโอ้นะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราทำเป็น อ่า อะไรนะ เคโรมัสึนะครับ อันนี้ก็เป็นลูคาริโอ้ เรามีสาม pattern แล้วนะครับ pattern เป็นพิกาชูนะครับ แล้วก็ เป็นเคโรมัสึเป็นลูคาริโอนี้นะครับ ถ้า สนใจก็ลองไปหาดูย้อนหลังนะครับ ว่า เราทำไว้ตรงไหนบ้างนะครับ ต่อมาก็พับ ตรงเส้นสีแดงนี้เข้าไปนะครับ เป็นส่วนของปาก พับเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็พับเข้านะครับ รู้สึกว่าหูของลูคาริโอจะ ชนกันนะครับ ก็ พับเข้ามานะครับปึ๊บ โอ้ตรงนี้ยับนิดหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรนะครับ พับอีก อันนึงเข้ามานะครับ น้องๆที่โหลด pattern ตัวนี้ไปเล่นนะครับ ก็ต้องเอาไปปริ้นนะครับปริ้น ถ้าไม่มีเครื่องปริ้นนี่ก็ ก็ลำบากหน่อยนะครับ คราวนี้ก็พับ ให้มันเป็น ให้ให้ตรงนี้มันพับง่ายๆนะครับ แล้วเราก็ บีบเข้าไปปุ๊บ หนึ่งอัน ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ดันให้ป่องๆแล้วก็บีบเข้าไปนะครับ ปึ๊บ ต่อมาส่วน ด้านที่เป็นหูแล้วก็ตานะครับ นี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านที่เป็นหู ปึ๊บ คราวนี้เราก็จะได้แล้วนะครับ เป็นลูคาริโอ้ นี่นะครับ หวัดดีจ้า นะเบี้ยวนิดนึง เอาใหม่ จับใหม่ นี่นะครับ ต่อมา เราก็จะติดส่วนที่เป็นหูนะครับ ไม่ใช่หูสิ ผ้าที่พัน รอบตานะครับ ใช้กระดาษกาวสองหน้าแบบบางนะครับ มาติด มันเป็น กระดาษกาวสองหน้าแบบบางนี้เราก็สามารถใช้มือฉีกได้เลยนะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ ต่อมาก็ เอาคัตเตอร์ แกะ แกะตัวกระดาษที่ปิดออกนะครับ จะใช้มือแกะก็ได้นะครับ แต่อาจจะแกะยากหน่อย คัตเตอร์จะแกะง่ายกว่านะครับ แล้วมันก็ติดมือ เอ้ย เอ้ย ปึ๊บ นี่นะครับ แล้วเราก็เอามาติด ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ติดเข้าไปนะครับ พับออกมานิดนึงนะครับ มันจะได้ดู กลาง นี่ก็ติดเข้าไปนะครับ ปึ๊บ พับออกมา อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับลูคาริโอ้ของเรานะครับ เท่มากตัวนี้ สวัสดีจ้า งับงับงับ ก็ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อย เพราะว่า ตัด ตัดไว้ก่อนแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะทำเล่นบ้างก็ ไป เดี๋ยวจะมีลิงก์โหลดให้นะครับ สำหรับ ปากเป็ดรูปลูคาริโอ้จากโปเกมอนนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ